กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเว็บ Godlike นะครับเว็บสุ่มเพชร Free Fire นะครับจากที่เราเกลือไปหลายคลิปนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับเว็บนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับคนไหนที่เติมเครดิตไม่เป็นนะครับก็สามารถทำตามพี่ได้นะครับกดเพิ่มเครดิตไปนะครับแนะนำเป็น True Wallet นะครับน้องๆหลายคนใช้ True Wallet คนไหนที่เติมไม่เป็นนะครับสามารถดูขั้นตอนได้ตามนี้เลยนะครับใส่จำนวนเงินที่น้องต้องการเติมเข้าไปนะครับพี่มีอยู่แล้วร้อยหนึ่งนะครับแต่จะเติมให้น้องๆดูอีกสิบบาทนะครับนี่นะครับก็ง่ายๆนะครับกดที่ชำระเงินทันทีนะครับจากนั้นนะครับก็จะลิงก์เข้าไปในหน้า wallet ของน้องอัตโนมัติเลยนะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่น้องกดยืนยันนะครับประมวลผลนิดหนึ่งนะครับจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับบันทึกไว้เสร็จอะไรประมาณนี้นะครับง่ายมากๆนะครับกลับมาที่เว็บอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการเพิ่มเครดิตนะครับโอเคครับเรามีเครดิตแล้วนะครับประมาณหนึ่งร้อยกว่าเครดิตนะครับเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันดูนะครับเห็นว่ามีกิจกรรมใหม่มานะครับนี่นะครับเป็นกาชาปองนะครับสำหรับ Free Fire นะน้องๆก็ลองไปเล่นได้นะครับมีสุ่มเพชรแล้วก็มีกาชาปองนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับก็สุ่มที่เผลอแล้วกันนะครับสิบเครดิตแรกนะครับมาดูกันนะครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ ที่เผลอโอ้โหเกลือนะครับ ต่อไปนะครับครั้งละสิบเครดิตนะครับน้องๆเฮ้ย สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรเข้าเข้าเข้าเกมก่อนนะครับน้องๆนี่โอ้โหเพชรเด้งเข้าจริงๆนะครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับครั้งที่สองโอ้โหเกลือนะครับครั้งนี้นะครับโอ้ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับน้องไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะโอ้เกลือนะครับเฮ้ยโอ้โหเกลือรัวๆครั้งละสิบเครดิตนะครับโอ้ยก็คนไหนที่อยากได้ก็เอาดีหกสิบแปดเพชรนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เลวนะครับก็ได้มาทั้งหมดนี่นะครับ สี่พัน กับเพชรนะครับหมดไปประมาณห้าสิบเครดิตนะครับก็มันเป็นเว็บสุ่มนะครับมีได้นะครับย้ำว่ามีได้แล้วก็มีไม่ได้นะครับหลายคลิปนะครับที่พี่ไม่ได้ลงก็คือไม่ได้นะครับมันมันไม่มีการันตีครับว่าน้องจะได้ครับมันเป็นเว็บสุ่มอ่ะเออคนไหนที่อยากลองนะครับเว็บ
Okay.
Godlike นะครับก็ลองไปสุ่มดูได้นะครับไปลองเสี่ยงโชคได้นะครับคนไหนที่อยากสุ่มนะครับ อาร์ วี Free Fire มีเยอะแยะนะครับแล้วก็คนไหนที่ได้อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนด้วยนะครับเออบอกพี่ด้วยนะ
Okay.
ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SQ5 Channel นะครับน้องอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมนะครับในส่วนของชุดที่พี่ใส่นะครับเป็นในส่วนของชุดที่ อาร์ ยู โอ เค นะครับร่วมกันออกแบบกับ Free Fire นะครับจะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับเออส่วนวันไหนนะครับยังไม่รู้แน่นอนนะครับแต่น่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้านะครับเพราะว่าในส่วนของอ่าทางการีน่านะครับบอกว่าเร็วๆนี้นะครับแต่ยังไม่ระบุวันนะครับก็โอเคครับพี่ได้ในส่วนของชุดมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาลองแต่งตัวนะครับคนไหนที่แบบรอในส่วนของชุดนี้นะครับดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดไอในส่วนของชุดมานะครับน้องเอาไปแต่งตามได้นะครับถ้าเกิดน้องๆถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแนวแฟชั่นกันก่อนนะครับ ก็ในส่วนของชุดเต็มๆมีประมาณนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ ในส่วนของหมวกนะครับ หมวก R นะครับ หรือว่า อาร์ ยู โอ เค ประมาณนี้นะครับ น้องๆลองจินตนาการตามนะครับ ในส่วนของเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ผ้าปิดปากนะครับ ผ้าปิดปากก็ไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับ ที่แต่งมาเท่ๆนะครับ นี่นะครับ ชุดเต็มๆเป็นในส่วนของแบบนี้เลยนะครับ ผ้าปิดปากก็จะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แนะนำให้น้องเปลี่ยนในส่วนของผ้าปิดปากเป็นผ้าปิดปากไฟนะครับ นี่นะครับ แบบที่พี่ใส่อยู่นะครับ ก็ในส่วนของชุดนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ชุดหลักๆก็ถือว่าแบบว่าสวยอยู่แล้วนะครับ คนไหนที่แบบได้ชุดมาแล้วก็เปลี่ยนแค่ผ้าปิดปากก็พอนะครับ ในส่วนของหน้ากากไฟนะครับ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันติดกับปีกหมวกนะครับเออเดี๋ยวพี่ลองแต่งให้ดูนะครับ ก็จะเน้นในส่วนของหมวกนะครับเออในส่วนของชุดในการแฟชั่นนะครับ คนไหนที่ไม่มีหมวก F นะครับ น้องก็สามารถสวมหมวก R ได้นะครับ เพราะว่ารูปทรงนะครับสวยมากๆเลยนะครับ ก็หลักๆนะครับนี่นะครับสามารถแต่งแบบนี้ได้นะครับ กล้ามทองชุดกับกางเกงไซตามะนะครับ เป็นในส่วนของชุดนอนแล้วก็ผ้าปิดปากไฟนะครับ แล้วก็ในส่วนของหมวก R นั่นเองนะครับ ก็แต่งแบบนี้ก็ถือว่าเท่นะครับก็สำหรับแนวต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของแนวสีดำนะครับ สีดำตัดกับสีทองนะครับ อย่างกล้ามทอง กางเกง แล้วก็รองเท้าของ Justin Bieber นะครับ แล้วก็หมวก R นะครับ แต่งแบบนี้สวยนะครับ พี่ชอบแต่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ก็จะแต่งบ่อยๆนะครับ สำหรับแบบนี้คนไหนที่ชื่นชอบสไตล์นี้ก็ลองเอาไปแต่งได้นะครับ สีทองตัดกับสีดำนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของสไตล์นักแข่งนะครับ กางเกงนะครับ กางเกงเรดไลท์นะครับ ในส่วนของเสื้อนะครับ เสื้อตัวนี้ อ่า บอยซี่สเก็ตบอยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหมวก R นะครับ ผ้าปิดปากไฟนะครับ นี่ แล้วก็รองเท้าเปล่านะครับ เป็นแบบสายไฮไลท์สายนักแข่งนะครับ คนไหนที่ชื่นชอบในส่วนของสายนักแข่งก็ลองเอาไปแต่งตามได้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแฟชั่นต่อไปกันบ้างนะครับ แนวต่อไปนะครับ ก็เป็นในส่วนของชุด อี โว ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับ ก็เป็นชุดนี้นะครับ นี่เสื้อนะครับ เน้นในส่วนของเสื้อแล้วก็กางเกงนะครับ กางเกงก็เป็นในส่วนของชุดแต่งงานนะครับ ผ้าปิดปากนะครับ แล้วก็ในส่วนของหมวก R นะครับ แล้วก็ในส่วนของชุด ถ้าเกิดคนไหนที่เน้นเสื้อนะครับ เน้นใส่เสื้อของชุด อ่า อาร์ ยู โอ เค นะครับ น้องก็ใส่กับปีกนกสีแดงก็ได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ เออ ก็ถือว่าเปลี่ยนไปอีกแบบนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดแบบ อ่า original นะครับ ชุดแบบสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ แบบทหารนักรบอะไรประมาณนี้นะครับ น้องก็ลองแต่งแบบนี้ได้นะครับ นี่เน้นในส่วนของเสื้อสีขาวนะครับ กางเกงนะครับ บูทนะครับ นี่ครับ เสื้อสีขาวตัวนี้ถือว่าสวยนะครับ น้องในกิจกรรม น้องๆอย่าลืมไปสุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าไม่แต่งแบบนี้นะครับ ก็มีอีกเสื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ เสื้ออีกตัวหนึ่งก็เป็นสีขาวเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพี่หาแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นของ ดี แท็ก นะครับ ที่ตอนนี้มีกิจกรรมอยู่หรือเปล่านะครับ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แพลตินัมนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ นี่คือแบบเหมือนแบบตำรวจเหมือนแบบทหารนะครับ ก็แต่งแบบนี้ก็ถือว่าเท่เหมือนกันนะครับ เน้นในส่วนของกางเกงเป็นหลักนะครับ แล้วก็หมวก หมวก R นะครับ ก็จากนั้นนะครับแต่งแบบ อาร์ ยู โอ เค เลยนะครับ เปลี่ยนจากหมวก F นะครับเป็นหมวก R นะครับคนไหนที่ไม่ทันหมวก F นะครับพี่ก็ไม่ทันเหมือนกันครับพี่ก็จะเน้นใส่หมวก R นะครับนี่โอเค ก็เหมือนแบบ อาร์ ยู โอ เค เลยนะครับเสื้อนะครับเสื้อเอซุสนะครับกางเกงปีกนกสีฟ้านะครับรองเท้าเปล่านะครับผ้าปิดปากนะครับแล้วก็ในส่วนของหมวกนะครับหมวก R นะครับ จากนั้นนะครับก็ลองเป็นเสื้อในส่วนของสิทธิ์ขั้นสูงดูนะครับนี่เปลี่ยนในส่วนของเสื้อสิทธิ์ขั้นสูงก็ถือว่าตึงอยู่นะครับคนไหนที่แบบมีเสื้อสิทธิ์ขั้นสูง Heroic ซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองนะครับไม่ก็แต่งแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้จะเน้นในส่วนของเสื้อนะครับเสื้อแล้วก็หมวกนะครับแล้วก็กางเกงนัสเก็ตนะครับแล้วก็รองเท้าแตะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเท่เลยนะครับคนไหนที่แบบอยากรู้ให้อยากให้เพื่อนๆรู้นะครับว่าเราแต่งในส่วนของเซตใหม่อยู่นะครับก็เน้นเสื้อเป็นหลักก็ได้นะครับ นี่ แต่งแบบนี้ก็เท่นะครับในส่วนของกิจกรรมนะครับจะอัปเดตเข้ามาในส่วนของกิจกรรม อาร์ ยู โอ เค Bundle นะครับก็น่าจะอัปเดตเข้ามาประมาณไม่เกินวันเสาร์หรือเปล่านะครับเพราะว่า อะไรที่มันแบบว่า Bundle นะครับมันจะอัปเดตเข้ามาเป็นแบบกิจกรรมเว็บอะไรประมาณนี้นะครับน้องก็เตรียมเพจกันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของกางเกงขาสั้นนะครับแบบที่พี่แต่งให้ดูนะครับก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็มีขาสั้นหลายแบบนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นเลดไลท์ขาสั้นนะครับ แล้วก็ ในส่วนของกางเกงขาสั้นอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นในส่วนของกางเกงขาสั้นช้างนะครับก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าเกิดอัปเดตเข้ามานะครับคนไหนที่สนใจเติมเพชรแบบเมลพาร์นะครับรับประกันถ้าเกิดเพชรติดแดงเราแก้ให้ฟรีนะครับคนไหนที่สนใจทักมาได้เลยนะครับพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับคนไหนที่สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับโปรโมชั่นเมลพาร์ตามนี้เลยนะครับน้องๆก็นี่จะเป็นในส่วนของสไตล์คร่าวๆนะครับสำหรับชุดนะครับคนไหนที่ต้องการใส่ตามนะครับน้องเอาไปใส่ตามได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบแนวขาสั้นนะครับแล้วก็ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นในส่วนของแบบนี้เลยนะครับนี่ก็เซตนี้ก็เน้นกางเกงนะครับแล้วก็เน้นในส่วนของเสื้อเป็นหลักนะครับเพราะว่ามีเอฟเฟกต์นะครับสำหรับกางเกงมีเอฟเฟกต์ไฟนะครับแล้วก็เสื้อนะครับมีเอฟเฟกต์ไฟนะครับแล้วก็ในส่วนของหมวก
Okay.
R นะครับก็มีเอฟเฟกต์ไฟเหมือนกันนะครับก็ใส่แบบที่มีเอฟเฟกต์นะครับถึงจะเข้ากันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนเสื้อได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าฮิตอยู่นะครับณตอนนี้นะครับสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับนี่ก็ถือว่าเท่เลยนะครับ อันนี้ก็จะออกแบบโทนสีขาวนะครับดูสะอาดตาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็คนไหนที่ นี่นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของแฟชั่นแบบชุดแต่งงานนะครับเดี๋ยวพี่หาให้นะครับนี่ครับชุดแต่งงานชุดสีขาวก็สวยนะครับ ใส่กับหมวก R นะครับว่าหมวกมันทรงสวยอยู่แล้วนะครับ อืม แล้วก็มีในส่วนของชุดแต่งงานสีดำอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่หาแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว น้องๆอาจอยากแต่งตามนะครับนี่นะครับก็เป็นในส่วนของชุดแต่งงานสีดำนะครับก็สายไฮไลท์นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับก็สามารถเอาไปแต่งตามได้นะครับส่วนของสัญลักษณ์ก็เอาเป็นแบบติดหน้าธงชาติไทยก็ได้นะครับไม่ก็ตาอัศนีนะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของการแต่งตัวคร่าวๆนะครับ ในส่วนของเซต อาร์ ยู โอ เค นะครับ ช่วยกันออกแบบกับ Free Fire นะครับ ชุดนี้ก็จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ ส่วนกิจกรรมก็จะเป็น อาร์ ยู โอ เค Bundle นะครับ จะอัปเดตเข้ามาวันไหนนะครับ ที่จะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับ เออ ก็เร็วๆนี้นะครับ ไม่เกินอาทิตย์หน้าแน่นอนนะครับ เตรียมเพจกันไว้ได้เลยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ ฝากน้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ คนไหนที่ชื่นชอบนะครับ ก็เอาไปแต่งตามแล้วก็อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ